รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 สำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง จัดตกแต่งสถานที่ ประดับพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ธงอักษรพระนามาภิไธย สธ.ร่วมกับธงชาติ และประดับผ้าระบายสีม่วง ร่วมกับผ้าสีขาว พร้อมทั้งตั้งโต๊ะหมู่บูชา ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์ พร้อมเครื่องราชสักการะ และได้จัดสมุดลงนามถวายพระพรชัยมงคล เพื่อให้บุคลากร ประชาชน ได้ร่วมลงนามถวายพระพร วันจันทร์ที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 สำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ มีแล้วแบ่งปัน นำโดยผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง พร้อมด้วยบุคลากร นำข้าวสารอาหารแห้ง ใส่ในตู้แบ่งปัน หน้าสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง วันพุธที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 42 พรรษา 3 มิถุนายน 2563 ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดระยอง วันพุธที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 สำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยมีนายเสกสรร รัตน์จินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ หน้าพระฉายาลักษณ์ และกล่าวถวายพระพรชัยมงคล ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง วันพุธที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง พร้อมด้วย นางสาวพีรภา นาคเกิด นักวิชาการศึกษา เข้าร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 42 พรรษา 3 มิถุนายน 2563 ณ ศาลาพระเทพคุณาธร วัดป่าประดู่ พระอารามหลวง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง วันพฤหัสบดีที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง เป็นประธานในการประชุมชี้แจงนโยบาย แนวทางการดำเนินงาน ไตรมาสที่ 3 ถึงไตรมาสที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2563 ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง วันจันทร์ที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง ร่วมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเป็นองค์ประธาน พิธีเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญา และถวายรายงาน การจัดการศึกษาในเรือนจำกลางระยอง ณ เรือนจำกลางระยอง อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง วันอังคารที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง มอบหมายให้บุคลากรสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาดโรงพยาบาลระยอง เนื่องในโอกาสวันอานันทมหิดล ประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ โรงพยาบาลระยอง ระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง พร้อมด้วยคณะกรรมการ ร่วมประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับจังหวัด ณ กศน.ตำบล 8 แห่ง ในจังหวัดระยอง วันอังคารที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นายเสกสรร รัตจินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง และนางสุวรรณี จันทร์ลอย นักวิเคราะห์นโยบายและแผน ร่วมประชุมรับการตรวจติดตามนโยบายการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีดร.ศรีชัย พรประชาธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานการประชุม ณ วิทยาลัยเทคนิคบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง วันอังคารที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 สำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง จัดประชุมชี้แจงและทบทวนการปฏิบัติงานผู้บริหาร เจ้าหน้าที่การเงิน บัญชี และพัสดุ ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง วันพุธที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 เปิดโครงการสร้างระบบคิด ปลูกจิตวิทยาศาสตร์ ประจำปีงบประมาณ 2563 กิจกรรมพัฒนาทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับครู กศน.ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง วันพฤหัสบดีที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 นิเทศตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ การอบรมการจัดหลักสูตรการค้าออนไลน์เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อสร้างเครือข่ายดิจิทัลชุมชนระดับตำบลของ กศน.อำเภอปลวกแดง โดยวิทยากรครูขอ ครูคอ และวิทยากรดีแทคเน็ตอาสา ณ กศน.ตำบลปลวกแดง จังหวัดระยอง วันศุกร์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 สำนักงาน กศน.จังหวัดระยอง ต้อนรับนายสัง กาญจนาเพิ่มพูน ผู้อำนวยการ กศน.ภาคตะวันออกและคณะ เพื่อติดตามการจัดทำสื่อวีดิทัศน์สำหรับการจัดการศึกษาออนไลน์ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันศุกร์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ประชุมรับฟังแนวทางดำเนินการรับสมัครและตรวจสอบคุณสมบัติคัดเลือกบุคคล เพื่อบรรจุแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด กทม.และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้อำนวยการสถานศึกษา กศน.อำเภอ เขต สังกัดสำนักงานกศน.ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงานกศน.จังหวัดระยอง วันพุธที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ประชุมซักซ้อมเพื่อเตรียมการนำเสนอมาตรการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ณ ห้องประชุมศึกษาธิการจังหวัดระยอง